เอโยวันนี้เราก็จะมาฟาร์มของ rare การ์ดกะหลัดกันนะครับ แล้วมาดูของสวมใส่กับ status ของผมนะครับ หมวกก็ใช้เป็นหมวกนอนการ์ดวิลโลบวก เอส พี แปดสิบ ส่วนเสื้อก็เป็นเซตเสื้อกล้ามกางเกงในตันนะครับ ส่วนประดับก็ใช้เป็นคลิปหนูขาวสองข้างนะครับ ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าใส่การ์ดโซฮี แล้วอาวุธผมก็ใช้เป็นหอกฮาวเบิร์ดหนึ่งรูบวกเจ็ด ใส่การ์ดแมนดากูล่านะครับ หรือใครมีงบก็ใส่สองรูไปเลยครับ ส่วนคอร์สก็ใช้เป็นคอร์สเซตเอจิครับ วันนี้ก็จะมาฟาร์มสิบ Gum นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้การ์ดหรือเปล่า แล้วมาดูผมฟาร์มคร่าวๆที่นี่นะครับ ก็เน้นวิ่งแทงกระหลัดเป็นหลักนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีงบก็แนะนำให้ทำ one hit ให้ได้นะครับ แต่ตัวผมมันก็ไม่ได้ one hit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นานๆทีมันจะขาด damage อีกนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ เอาไว้มีงบก่อนแล้วค่อยทำของเพิ่มก็ได้ครับ ก็ถ้าใครไม่เคยมาแบบนี้ก็ระวัง skill ของตัวนกฮูกด้วยนะครับ skill มันค่อนข้างแรงนะครับ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอ buff หมดอะไรหมด ก็ให้พีทเรียกกลับไปเอา buff นะครับ ส่วนถ้าใครมีคลิป teleport มัฟ teleport ก็จะสบายกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ แล้วนี่เลยครับของทั้งหมด สิบ Gum ที่ผมฟาร์มได้ ก็เจ๊งครับ การ์ดไม่ตก ก็มาดูผมตัดคลิปขายของคร่าวๆนะครับ ว่าผมจะขาดทุนเยอะไหม แล้วนี่ก็ราคา Gum ตอนผมซื้อนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ผมฟาร์มเงินที่นี่ได้ สี่แสนสี่หมื่นสองพันสี่สิบสี่ เซนนี่นะครับ ก็ถ้าใครอยากมาลองฟาร์มก็แนะนำครับ ไม่ต้องกด Gum หรอกครับ มันเปลือง ของแบบนี้มันอยู่ที่ดวงครับ ก็ช่วงนี้ Gum มันแพงนะครับ ก็ใครจะไปฟาร์มไหนก็ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะคุ้มไหม หรือใครจะเน้นฟาร์มวัดดวงแบบผมก็ได้นะครับ ว่าจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง จะเป็นวันของเราไหม ก็สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม บายบี